สวัสดีครับพวกผมชัยเช่นเดิมนะครับวันนี้นะครับ หลายท่านนะครับ เป็นกระแสมากติดต่อผมมาอยากจะดูรถนะครับ รถอะไรเอ่ยครับ นี่ไม่ใช่นะครับเป็นนี่เวนทอรี่นะครับ รถที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้คือรุ่นนี้เลยครับ รุ่นนี้เลยก็คือเจ้า TOYOTA MAJESTY 2.8 นะครับ ผมมีถึง 3 รุ่นด้วยกันครับ ตอนนี้ครับผมมีนะครับ พรีเมียม Grand Standard เลยนะครับนี่นะครับ pan เลยครับ pan ไปหน่อยครับ pan ไปหน่อย นะฮะ ผมมาเริ่มจากเจ้าตัว Grand หน่อยครับ Grand ดูง่ายๆครับด้านหน้านะครับนี่ สวยๆนะครับคันนี้เป็นสี white pearl นะครับ สีขาวนะครับขาวมุกนะครับนี่ ดูง่ายๆกระจังหน้านะครับกระจังหน้า มีกระจกอยู่นี่ครับนี่เซ็นเซอร์นะครับ ตรงนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับมาเปรียบเทียบกันครับ standard เห็นไหมครับ standard ไม่มีนะครับ standard ไม่มี standard ไม่มีนะด้านหน้าก่อนอย่างหน้านะครับ พรีเมียม ไม่มีนะฮะและนี่ก็คือจุดสังเกตนะครับ standard พรีเมียมนะฮะง่ายๆเลย ราคาทีนี้ ผมจะกล่าวถึงของคันนี้ก่อนว่าแตกต่างกันยังไงง่ายๆเลยครับเข้ามาใกล้นะครับคันนี้นะครับมาตามผมมาดีกว่าครับ ว่าอะไรที่ผมบอกได้ คันนี้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าครับ เป็น ประตูไฟฟ้าเห็นไหมฮะมาด้านในครับมาใกล้ๆผมนิดนึงนะฮะนี่เป็นเบาะไฟฟ้าเป็นเบาะนะครับ หัวเป็นมิกกี้เมาส์นะครับเบาะนวดปกติเลยครับไฟฟ้าสองนะครับแถวที่สองนะครับ นี่ง่ายๆเลย ไอ้นี่คือรุ่น พรีเมียมครับ รุ่นพรีเมียมนะฮะนี่พรีเมียม เห็นไหมฮะ ไอ้นี่คือรุ่นพรีเมียมไปดูแล้วรุ่น standard นะฮะ ความแตกต่างที่ชัดเจน มา นี่คือรุ่น standard ครับ ดูกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ รุ่น standard แถวสองจะไม่มีเบาะนวดครับ หรือเบาะไฟฟ้านั่นเองครับ หัวก็เป็นหัวธรรมดานะครับ ไม่หัวมิกกี้เมาส์นะครับ ประตูจะเป็นประตูนี่เลื่อนอย่างนี้เลย นะครับ นี่คือความแตกต่างง่ายๆ ทีนี้มาดูตัวท็อป กันดีกว่าว่า เป็นยังไงบ้างครับ ที่ถามผมมาเยอะมากเลยครับเป็นกระแสมากตอนนี้ว่ารถเข้ามาใหม่แตกต่างกันยังไง ป้ายแดงถ้าเป็นรุ่นนี้ก็อยู่2 ล้านกว่า ถ้าเป็น พรีเมียมก็อยู่1.9 ล้านกว่าครับ คันนี้ถือว่าคุ้มตอบโจทย์นะครับ มาดูกันครับสิ่งแรกเลยด้านหน้าแล้ว ไฟฟ้า จะแตกต่างกันในระบบนะครับ ความปลอดภัยทั้งหมดนะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ผมว่าทุกคนศึกษาไปแล้วครับเบาะนี่ครับ ง่ายๆเห็นไหมผมบอกแล้วว่าทุกอย่างเหมือนกัน พรีเมียม Standard แล้วก็ Grand นะครับพรีเมียมกับ Standard ต่างกันเยอะเห็นชัดนะครับ Grand กับ พรีเมียมต่างกันตรงด้านหน้าที่ผมบอกนะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับ ขับไปไหนนะครับ แล้วก็ที่พันตรงนี้นะครับ นะครับ และนี่ก็คือ3รุ่นนะครับ ผมมีนะครับ รถพร้อมส่งรถพร้อมส่งเลยราคาไม่แรงนะครับ1,800,000 กว่าๆเองครับ อีกคันหนึ่งเป็น พรีเมียม1,700,000นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับรถสวยๆนะครับ3รุ่นนี้ดูกันแบบง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องไปคิดเยอะครับ นี่ครับดูแค่นี้รู้เลยนะนี่ แปลนดูกระจกครับด้านหน้าชัด Standard พรีเมียมไม่มีนะครับต่างพรีเมียม Standard ต่างที่ประตูครับดูง่ายๆเลยนะครับแต่คันนี้ออปชั่นแจกเต็มครับประตูหลัง กระโปรงหลังไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรครับ อยากได้รถติดต่อไปได้ครับ 061-251-5694 ครับและนี่ก็คือ3คัน3รุ่นครับ กับไมตี้ 2.8 ครับสวัสดีครับ